สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับร้านก้องล้อซิ่งอีกเป็นประจำเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวรถลูกค้านะครับ มาเปลี่ยนล้อใหม่ยางใหม่ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ วันนี้ก็มาใส่นะครับ เป็นล้อ เอ็น ห้า นะครับล้อ เอ็น ห้า เอส อาร์ เอส นะครับ เอ็น ห้า อาร์ เอส ก็ขอบ สิบแปด ห้า รู หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ ควบคู่ยางนะครับ เคสโน่นะครับก็ด้านหน้าสอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด นะครับลายยางยาง soft นะครับหนึบๆเลยครับยาง soft นะครับ ล้อด้านหน้ากว้าง เก้าจุดห้า นะครับ เอ็น ห้า อาร์ เอส นะครับขอบ สิบแปด ห้า รู หนึ่งร้อยสิบสี่ ครับ ดูดอกยางครับ อย่างสวยเลยครับหนึบๆครับยาง soft ก็ด้านหลังนะครับด้านหลังเป็น เอ็น ห้า นะครับ เอ็น ห้า อาร์ เอส กว้าง สิบจุดห้า นะครับ ซีรีส์ยางนะครับ สองเจ็ดห้าสี่ศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับยาง soft หนึบๆเลยนะครับหนึบๆเลยครับ ก็เบื้องต้นคันนี้ก็เป็น ISUZU D-MAX ปี สองพันสิบสอง นะครับลูกค้าจากบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ หรือว่าเพื่อนของทางร้านเรานี่เองนะครับ ก็ตอนนี้โหลดหน้าสองนิ้วนะครับ หน้าสองหลังสี่ก็สเต็ปนี้นะครับ หน้าสองหลังสี่ยางลูกค้าก่อนหน้านี้ใส่มาสองสามห้าสี่ศูนย์นะครับมันบางไปนิดนึงนะครับก็ขยับมาอีกไซส์หนึ่งก็เป็นสองสี่ห้าสี่ห้าสิบแปดนะครับด้านหลังสองเจ็ดห้าสี่ศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ ชุดนี้จบเบาๆนะครับจบเบาๆ สองหมื่น นิดๆเท่านั้นนะครับ สองหมื่นนิดๆเท่านั้นครับฝากไว้ด้วยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ ล้อหมื่นสามเก้าร้อยบาทครับล้อหมื่นสามเก้าร้อยบาท ยาง เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับยางลายนี้นะครับลาย soft เก้าพันห้าร้อย ครับยางนะครับ หมื่นสามเก้าร้อยบวก เก้าพันห้าร้อย นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นจากเดิมเป็นรถ ISUZU หกรูนะครับตัวนี้หกรูนะครับก็ทำการเปลี่ยนแปลงอะแดปเตอร์นะครับจากหกนิ้วออกห้าเพื่อที่จะใส่ล้ออ่า เอ็น ห้า นะครับตัวนี้เป็นล้อห้ารู ก็รูเดิมมาจากรถก็เป็นหกรูนะครับเราต้อง ทำการแปลงนะครับจากหกมาออกห้านะครับไม่งั้นใส่ไม่ได้นะครับต้องต้องแปลงอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ยังไงเอ่ยก็คือตัวนี้นะครับเปลี่ยน รูน็อตนะครับจากหกรูนะครับหกรู มาออกเป็นห้ารูนะครับอย่างนี้ ก็ชุดนี้ของแถมครบจบหล่อนะครับ สองหมื่น นิดๆครับ สองหมื่น เท่านั้นเองครับงบ สองหมื่น ได้ล้อใหม่ยางใหม่ครับร้านก้องล้อซิ่งจัดให้จบๆแน่นอนครับ เดี๋ยวดูทรงรถนะครับอย่างสวยเลยนะครับสเต็ปใช้งานครับ รถ สองพันสิบสอง แต่งหล่อเหมือนกันครับ All New สองพันสิบสอง อย่างหล่อเลยครับล้อ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับท่านใดที่สนใจแม็กยางนะครับราคาถูกติดต่อร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีได้เลยนะครับสุดไม่สุดลูกค้าวิ่งมาจากแปดริ้วนะครับ อ่าเส้น ร้านติดเส้นสุขุมวิทนะครับขาออกกทมมุ่งหน้า กทมนะครับขาออกชลบุรีมุ่งหน้ากทมนะครับ ก็ สนใจนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หก เก้า ห้า สี่ สาม แปด ก็ท่านใดที่ สนใจแม็กยางนะครับก็กดติดตาม ทางเพจร้านหรือว่า Facebook กล้องนเรนขอรณีหรือว่าช่อง YouTube ของร้านเราได้นะครับเผื่อมีโปรโมชั่นอะไรดีๆเด็ดๆสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับรอๆสวยๆเลยครับสวัสดีครับ